หลากหลายสารบันเทิง สนุกรื่นเริงบันเทิงสตอรี่
ป๊อปพระศิวลีนะครับจากมูลนิธิพระศิวลีนะครับศิลปินดาราสายบุญนำคณะนะครับ มารับประทานอาหารอร่อยนะครับ ช่วงบันเทิงลิ้นชิมรสนะครับ วันนี้มากับ
ผมไพโรจน์พันล้านครับ
โอ้โหนี่นักแสดงชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่าชอบทานของหวาน
ชอบครับผม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมากครับ
วันนี้เราจะมาร้านดังย่านแบริ่งซอย สามสิบเอ็ดทับหนึ่งเป็นใครไปไม่ได้ครับ พระเอกศิลปินดาราสายบุญเต้นเต้นเต้นสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ วันนี้จะมาสัมภาษณ์น้องฟิลกิติกรนะครับ พระเอกศิลปินดาราสายบุญช่องเจ็ดนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมนะครับ คงไม่ทราบนะครับ ว่าร้านนี้เนี่ยมีอายุมานานมากแล้วนะครับ หลายปีมากและเป็นขวัญใจของชาวแบริ่ง สุขุมวิทซอยหนึ่งร้อยเจ็ดเดี๋ยวเราจะเข้าไปพบตัวจริงน้องฟิลกิติกรกันครับผมครับ เชิญนะครับครับผมแต่แต่ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านนะครับ บิงซูที่เขาบอกว่า อร่อยไม่เป็นสองรองใคร
ถูกต้องครับ
ถูกไหม
ครับผมอร่อย
ถูกไหมอ่าโอเคฉะนั้นเราไปดูพระเอกของเรานะครับ ตอนนี้อยู่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ สวัสดีครับน้องฟิ
สวัสดีครับ
ล
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่สุดยอด
ยินดีต้อนรับนะครับสู่ร้าน Snow ice by Feel ร้านบิงซูที่อร่อยหนึ่งเดียวในย่านแบริ่ง
โอ้โห อ้าวนี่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 ไม่ได้อวยนะ ไม่ได้อวยนะอ่าเรื่องจริงเรื่องจริง
ครับ ครับผม
เดี๋ยววันนี้มาสัมภาษณ์นะครับ มากินของอร่อยกันด้วย
ครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกท่านนะครับที่มาบุกนะฮะเรียกว่าตอนนี้เป็นครัวของเรานะ
นะครับ ครับ ได้เลยได้เลยได้เลย
เดี๋ยวไปนั่งคุยกันไหมครับ
ครับผมได้ครับครับผม
อ่าเดี๋ยวไป นั่งคุย
ชวนไปรับประทานขนมไทยอร่อยแสน
ครับ
ละครสั้นมีคติเตือนใจอุทาหรณ์สอนให้ดังเป็นตัวแทน สัมภาษณ์พิเศษจัดมา สัมภาษณ์พิเศษจัดมาส่งเสริมคุณค่าธุรกิจทั่วแดน เรื่องบันเทิงส่งเสริมเต็มที่ทอล์กโชว์วาไรตี้ข่าวดีแม่นแม่น สกูปข่าวนาวนิวก็มาอีเวนต์สรรหาข่าววิวาสวมแหวน
ครับท่านผู้ชมครับช่วงบันเทิงลิ้นชิมรสนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องฟิลกิติกรนะครับ
ครับสวัสดีครับ
พระเอกศิลปินดาราสายบุญได้อย่างไร
สวัสดีครับ
หลาย ๆ ท่านจะรู้เพียงแค่ประสบการณ์ว่าเป็นพระเอก
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษามูลนิธิพระศิวลีเรา แต่เรื่องของการแสดงเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสได้ไปแสดงละครร้องเพลงที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆผลงานที่ผ่านมาของฟิลเนาะเผื่อใครที่ชมแล้วแบบว่าเอ๊ะคุ้นๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เป็นพระเอกละครจักรจักรวงศ์ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เนาะ
ครับ อ่าครับ อ๋อช่องเจ็ด
ดาบเจ็ดสีมีเจ็ดแสงชัยเชษฐ์หลายๆเรื่องเลยนะครับหลายๆเรื่อง
ช่องเจ็ดอ่า
จับพลัดจับผลูก็เป็นศิลปินด้วยตอนนี้อ่าเป็นนักร้องอ่าร้องเพลงได้ด้วยนะครับ
<laughs> แอบกระซิบเพิ่งไปไปเปิดมินิคอนเสิร์ตเปิดตัว
นะ
ศิลปินดาราสายบุญมูลนิธิพระศรีวลีครับโอ้โห
พอเป็นศิลปินแล้วเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะที่ปรึกษานะ
เออ โอ้เป็นที่ปรึกษาอีก
มูลนิธิพระศิวลีดาราสายบุญของเราด้วยนะครับผม
เป็นนักบุญไปด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นประธานด้วยนะครับสุดยอดโอ้โห
โอ้โห ยินดีต้อนรับนะครับผมยินดีต้อนรับ
สวัสดีคร
ครับ
นะครับ
ับ
ครับโอ้โหนี่แบบชิลๆมากร้านสวยมากเลย
ครับผม ครับ ใช่ตัวนี้เป็นมุมมุมโซฟาแดง
โอ้โห
ก็คือทั้งแฟนคลับและลูกค้าที่มามาเจอฟิลดิกรเนี่ย
เออ ครับ
เราก็จะเป็นมุมต้อนรับตรงนี้ก็คือโซฟาแดงเวลาเช็คอินที่ร้าน Snow ice by Fuse ของเราทุกคนต้องมาอยู่ที่นี่
แน่นอน เลย ถ่ายรูป ถ่ายรูปมีเก็บเงินไหมนะ
ไม่ฟรีฟรีฟรีครับจริงๆเวลาเราอยู่เจอลูกค้าเนี่ยเราก็จะมาถ่ายรูปแล้วก็จะมาคุยถามว่ารสชาติแบบนี้อร่อยไหมครับอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
<laughs> ครับ อื ม
entertain ลูกค้าครับ
แต่วันนี้นี่สุดยอดนะช่วงบันเทิงลิ้มชิมรสเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับสุดยอดของรายการนี้นะครับเพราะว่าคนทุกคนเนี่ยเขาก็อยากจะรับประทานอาหารที่อร่อยนะ
ครับ ครับผม
เออเราก็บิงซูของเราก็สุดยอดของหวานเราก็อร่อย
ครับ ครับ
นะทีนี้เดี๋ยวพี่ไพโรจน์พันล้านในฐานะที่แฟน
ครับ
ครับ
ตัวยงของหวาน
ครับ
ไม่มีคำถามพี่ฟิวอะ
โอ้มีครับมีคำถามเลยครับ
โอ้
คือเขาพอเข้ามาปุ๊บนี่ถามก่อนเลยใช่ไหมครับ
เด็ดเลยครับ
<laughs> ดูเมนูหรือยังดูเมนูหรือยังว่าร้านเรามีอะไรบ้างจริงจริงๆร้านร้านเราเนี่ยครับจะเป็น signature เลยก็คือจะเป็นตัวบิงซู
<laughs> ต้องถามก่อน อ่าดูก่อนนะ เออ ครับ อ๋อ
บิงซูแต่ว่าจะมีสองแบบจะมีบิงซูกับเป่าปิงนะครับตัวบิงซูก็จะทำจากอ่ารสนมก็คือทำจากนมเลยทำจากนมนำเข้าจากต่างประเทศด้วยรสชาติก็จะออกนุ่มๆกินแล้วก็แบบจะละลายในปากมีรสชาติแบบว่า
ครับ โอ้ รสนม อืมอืมโอ้ โอ้ อืม
นุ่มละมุน
โอ้โห
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวอ่าเป่าปิงเป่าปิงหรือเกล็ดหิมะนั่นเองนะ
ไหนอะ พี่ไพโรจน์เอาเอาเก้าอี้มาตรงนี้ใกล้ๆไม่ใกล้
นี่
นี่เลยดีกว่า
มาดูหน่อยไหมมองไม่เห็นเออมามาเออ
อันนี้เป็นความรู้ไว้มันจะแตกต่างกันกับบิงซู
อ่าอ่า
ก็คือตัวนี้รสชาติเขาก็จะแบบว่าออกแบบว่าเป็นเกล็ดเกล็ดหิมะนิดนึงอ่า
อันนี้ยังถือว่าเป็นบิงซูไหมหรือไม่ใช่เป็นเป่าปิง
ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เป็นเป่าปิงก็จะเป็นเกล็ดหิมะก็จะมีความแบบว่าความเป็นน้ำแข็งเยอะกว่า
เป่าปิงอ๋อ อืม แฟนพันธุ์แท้รู้จักเป่าปิงใช่ไหม
อ่าแต่ก็รสชาติเข้มข้นอร่อยนะครับอร่อยด้วยนะครับผม
อ่ะอันนี้พี่จะถามน้องฟิวบ้าง
เออ
ครับ
signature ของร้านน้องฟิวคืออะไรครับ
signature ก็จะเป็นบิงซูข้าวเหนียวมะม่วงเลยอ่าหรือบิงซูมะม่วงอันนี้คือแบบขายได้ตลอดทุกฤดูกาล
อ๋อ
โอ้โห
บางทีไม่ใช่หน้ามะม่วงเราก็ต้องไปหาสรรหามะม่วงมาให้ลูกค้า
เออโอ้แล้วมันไม่ได้รสชาติไม่อร่อยนี่ก็จบนะมะม่วงนะ
มะม่วง เราจะมีร้านประจำเราพี่ป๊อปมะม่วงเราก็คือต้องเป็นมะม่วงร้านประจำก็คือเราต้องแบบใช้มะม่วงแบบว่าน้ำดอกไม้แท้
อ๋อ อืมอืมอืม ครับ
อ่าหวาน
อ๋อคุณภาพนี่ยอดเยี่ยม
อีกคำถามครับ
ครับ
อ่า
ได้ข่าวว่าว่าวิปครีมของร้านน้องฟิวเนี่ยอร่อยไม่เป็นสองรองใครเลย
อืม
อันนี้เป็นคนแรกนะที่เข้ามาในร้านแล้วติดใจวิปครีม
เออเออ จริง
นี่
จริง
ปกติคนจะชอบไอศครีม
ฟิว
ใช่โอ้โห
เอออันนี้ติดใจวิปครีมเลยงั้น
อร่อยอร่อย
ก็วิปครีมก็เป็นสูตรของร้านเราเหมือนกันเราก็ทำจากนมแท้ๆเหมือนกันนะครับก็ให้มันมีรสชาติเนาะบางที่อาจจะจืดหรืออะไรเหมือนที่พี่
อ๋อ ครับอืม
ใช่ที่ที่
โรจน์บอก
ครับ
ไปกินที่อื่นมา
แต่นี้เราทำจากนมมันก็จะมีรสชาติแบบหวานละมุน
ไม่อร่อยเหมือนร้านน้องฟิว
หรอ
พอกินกันไปแล้วมันก็จะกลมกล่อมอะไรเงี้ยครับ
น้องฟิวอร่อยมาก
แล้วมันมีเมนูเมื่อกี้นี่เห็นเมนูอะไรที่มันมีสูตรหนึ่งนะที่มันมีคล้ายๆโรตีด้วยอะ
ก็เป็นสูตร สูตรเด็ด
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไร
อาจจะเป็นโรตีโรตีที่ร้านเราจะเป็นโรตีอบกรอบก็คือเราจะไม่ทอดไม่มันนะครับเราใช้เครื่องอบ
โรตี ว่าแล้วอืม อ๋อ ครับอืม
อ่าเราใช้เครื่องอบก็คือกินแล้วก็จะกรอบอ่า
เมเมนูนี้อร่อยครับเห็น
อืม
ใช่
เอาโรตีมาจิ้มกับอะไรวิปครีมเนี่ยที่น้องฟิวทำอร่อยมาก
มันจะมีจริงๆเราจริงๆเราทำมันแยกมันจะมีโรตีช็อกโกแลต
อืม
อ๋อ
โรตีคาราเมลโรตีกล้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าใช่ใช่
อ๋อ กล้วยหอมอะไรเนาะ อู้หลายอย่างมากเลยนะเนี่ยอืมอืม
มีเยอะจริง ในร้านเนี่ยมีประมาณสองสามร้อยเมนูได้
ครับอืม
นะครับก็ลูกค้ามาก็เนี่ยเรามีเมนูให้เลือกก็คือแบบทุกอย่างมันอร่อยหมดแล้วแล้วแต่ลูกค้าจะชอบรสชาติผลไม้แบบ
ครับ เออ ครับ
อืม
ไหน
ครับเยอะเลยครับ
มันมีคำถามดิว่าสมมุติว่าเมนูมันเยอะมากเนี่ยถ้าถ้าเราอ่าอยู่ในช่วงรายการเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นชัดมันมีวิธีการช่องทางติดต่อไหมว่า
อ่าอะไรแบบไหนอย่างนี้เออ ครับ ครับ ครับ
อืม
ครับ
ส่งไหมอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าเดี๋ยวนี้เขามีระบบจัดส่งด้วยนะเออ
มี จริงๆช่องทางที่ร้านเราอ่ะมีมีเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจเพจก็ร้าน
ครับ อ่า
Snow ice by Phil
อ๋อ ท่านผู้ชมดูตายท้าย
พิมพ์ภาษาอังกฤษได้เลย Snow ice by Phil
ครับเออ
ก็จะเป็นเพจให้ติดตามมันก็จะมีเมนูมีรูป
ครับ โอ้
เราจะโพสต์ทุกวัน
แล้วนอกจาก
ว่า
Facebook แล้วมีอะไรอีก ไลน์แอดมีไหม
ไลน์แอดก็มีครับก็
อ่า
Snow ice by Phil เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับผม
ใช่ครับติดต่อได้เลยในในในเบอร์
แล้วแล้วแถวเนี้ยสมมุติว่าคนเขาอยากจะสั่งอยู่แถวแบริ่งหรือว่าอยู่แถวสุขุมวิทเนี่ยส่งไหมจะส่งไหม
ครับผม ครับ ครับ จริงๆจริงๆร้านบิงซูของเราเนี่ยมัน
เออ ครับ
จุดที่มันไม่เหมือนคนอื่นก็คือเราเป็นไอติมใช่ไหมครับเราก็ส่งในรัศมีสิบกิโลเมตรจากร้านอันนี้ก็คือจะได้เรามีซอง
อืม อืม อ๋อแน่นอนเลย
มีลูกค้าถามเยอะมากพี่ป๊อปครับว่าเอ๊ะเวลาเราสั่งตัวบิงซูไปเนี่ยถึงบ้านมันจะเป็นน้ำเปล่าแล้ว
เออ ใช่ใช่ อืมอืม อืม
ดูดกินเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เออ
ถ้าสิบกิโลเมตรจากร้านน่ะเรารับประกัน
พูดง่ายๆว่ามันยังไม่ละลายอ่า
ไม่ละลายเพราะเราใส่ซองเก็บความเย็นไปให้ด้วย
อ่า ไม่เพราะว่าเดี๋ยวนี้บางทีคนที่ออกจากบ้านท่านผู้ชมก็คงไม่ออกเขาเห็นรายการเขาก็อยากจะ
ครับ ครับ
ได้เมนูนี้เมนูนั้นสั่งมาเสร็จปุ๊บก็คิดว่าช่องทางในการส่ง
ครับ ครับ ครับ
Delivery เนี่ยมันสำคัญ
ครับ อ่าร้านเราก็ตั้งอยู่ที่อ่าถนนแบริ่งนะครับก็สุขุมวิทร้อยเจ็ด
อ่า ครับ ครับผม ครับเออ
แบริ่งสามสิบเอ็ดทับหนึ่งนะครับก็เรามีช่องทางก็คือ
ครับ
ไลน์ แมน
ครับผม
Robinhood
โอ้
อ่ามีสองอย่าง ไลน์แมน กับ Robinhood ก็
อ๋อมีช่องทางติดต่อนะครับครับผม
ใช่ถ้าถ้าลูกค้าที่มีเขาเรียกว่ามีแอป
อืม ครับผมแอป
ไลน์ แมน หรือ Robinhood เนี่ยก็พิมพ์คำว่า
ไลน์แมน
Snow ice by Phil ได้เลย
ได้เลยอ่า
ก็จะสามารถเลือกชมเมนูว่าโอ้มีอะไรให้ให้เลือกหลายอย่างมาก
ครับ โหเยอะมากหลายอย่างมาก
ก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ
ครับอ่าแล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ที่ร้านเปิดเที่ยงถึงสี่ทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับผมใช่ครับ
อ่าโอ้โหสุดยอดมาก แล้วเอาเวลาที่ไหนเนี่ยไปเป็นพระเอกสายบุญไปเป็นนักร้องเป็นสายบุญที่แบบ ทั้งวันน่ะตลอดอ่ะสามร้อยหกสิบห้าวันนะดูงานแล้วไม่น่าต่ำอ่ะสามร้อยวันนะ
ใช่
พี่
เรามีคือเรามีทีมงานของเราอยู่ครับมีทีมงานอยู่
<laughs> เหรอ อ๋อโอเคโอเค
ก็ร้านนี้เปิดมาประมาณแปด
เออ
แปดปีกว่าแล้วนะครับแปดแปดปีกว่า
แปดปีไปแล้วท่านผู้ชมเอกคนนี้ไม่ธรรมดาท่านผู้ชม
ลูกค้าบางคนบอกมาทำไงจะได้เจอก็เราทักทักทายในนี้ก็ได้ใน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 เพจของร้าน
เออ อ๋อ ในเพจในไลน์อ่า
อ่า ทักทายว่ามาจะเจอคุณฟิลไหมเจอเจ้าของร้านไหมอะไรเงี้ยเราก็ทักทายมาล่วงหน้านัดนัดนัดกันก่อนเราก็จะเจอกันอะไรเงี้ยจริงๆไม่มีงานที่ไหนเราก็อยู่ที่นี่แหละครับอ่ามันมาเจอลูกค้าอยู่ที่นี่
อ่ายังอยู่ไหมอ่าครับ ครับอืม อืม เหรอเฮ้ยพี่เคยเห็นภาพที่เราเป็นคนลงมือทำเองด้วยนะเราทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย
ทำเอง คือจริงๆตอนแรกๆอ่ะก่อนที่เราจะเปิดร้านเองเนี่ย
เออ เออ
เราต้องไปเรียนไปเรียนให้ครบทุกอย่างทุกเมนูเลย
อ๋อน้องฟิวก็ต้องไปเรียนก่อน
ใช้เวลาเรียนอยู่ประมาณเดือนเดือนหนึ่ง
เรียนเองเออ เดือนกว่า
ใช่เพราะทุกเมนู
พูดง่ายๆว่าในเมนูทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้เป็นเพียงแค่ขายอย่างเดียวต้องทำเป็นด้วย
นี่ คือผมทำเป็นหมด คือทำเป็นหมดแล้วก็ต้องเป็นคนคิดเมนูเองด้วยอย่างเงี้ยครับเนี่ยเป็นคนคิดคิดเองด้วยว่าว่าอะไรที่มันเข้ากันแล้วก็
สุดยอด อื ม ครับ โอ้มันถึงก็จะออกมาหน้าอย่างนี้นะ
อะไรที่ตอบโจทย์ความอร่อยให้ลูกค้าเราได้อะไรเงี้ยครับใช่
ท่านผู้ชมแบบนี้เลยนะโอ้โห
เนี่ยฮะ
แล้วมีแนวแนวโน้มไหมว่า
เนี่ย ต้องทำเป็นหมด
สมมุติว่าพี่อยากจะได้
ครับ
อืม
แบบเนี่ยเมนูอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยเพราะว่าสมมุติว่าพี่พี่บอกว่าเราอะสิบกิโล
ครับ คิดไม่แพงก็เรา
พี่ไม่แพงคือยังไงครับ
เราเรามีเป็นเซตให้เลย ใครที่สนใจ
อ๋อ
อิน inbox หลังไมค์ได้
สมมุติว่าพี่สนใจพี่อยากจะได้ร้านเนี่ยขนาดเนี้ย
<laughs> ครับ
แล้วไปเปิดเนี่ยเรามีอะไรให้พี่
ครับ
option บ้าง
ครับ
แล้วมันเปิดราคาเท่าไหร่แล้วบอกสูตรหมดเลยหรือเปล่า
บอกสูตรหมดทุกอย่างเลย
ไม่มีแอบนะ
ไม่มีครับคือบอก คือแบบว่าหมดเม็ดเลยอ่ะเออ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
หมดแม็กเลยนะ
เหมือนร้านน้องฟิวเลย
สาธุ
ใช่คือคือก่อนที่ที่ที่ลูกค้าจะไปเปิดร้านเนี่ยคือเราต้องไปสอนให้เรียน
ผมไม่ได้บอกให้ท่านผู้ชมนะเชื่อผมนะฮะแต่ตรงเชื่อน้องฟิล
ใช่ครับ ครับ
อ่านะครับการันตีนะครับพระเอกสายบุญอยู่แล้วนะครับสรุปเลยราคาเนี่ยจริงๆแล้วบอกได้แต่พี่ว่าเราอย่าเพิ่งบอกเพราะว่าบางครั้งต้องไปดูพื้นที่ของเขาเพราะมันจะไปประกอบด้วยวัตถุดิบ
อ่า ครับ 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 ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมครับมันไปประกอบด้วยพื้นที่คนเช่า
ใช่ครับ ครับ
นะฉะนั้นเป็นเคส
ครับ
by เคสนะครับถ้าสนใจติดต่อน้องฟิลดีกว่า
ครับ สนใจติดต่อได้เลย
ครับอืม
สิ่งที่ลูกค้าจะได้ก็เรามีไอติมแถมไปเลยยี่สิบรสตั้งแต่แรกเลยคือพร้อมขายทุกอย่างคือพร้อมขายแต่ลูกค้าต้องเตรียมร้านไว้เองอ่าต้องเตรียมร้านรูปแบบร้าน
ครับ ครับ อ่า อ๋อ
อาจจะแตกต่างกันออกไปหรือชื่อร้านลูกค้าก็ไปตั้งชื่อร้านของลูกค้าเองเลย
อ๋อ
อ่าแล้ววัตถุดิบ
เปิดโอกาสให้เลยไปตั้งชื่อได้เลยเราไม่ได้มามาเป็นว่าต้องเป็น
ใช่วัตถุดิบก็หาซื้อตามท้องตลาดได้หมด
เอ่อบิงซูของของร้านเราโดยเฉพาะไม่จำเป็นเปิดโอกาสให้คุณไปดำเนินการเปิดกิจการอะไรก็ได้ซื้อไปก็ทำได้เลยอ่า
ใช่ครับ ครับครับ ครับ ใช่แต่จุดเด่นลิขสิทธิ์ของร้านเราก็คือตัวไอติมไม่มีใครเลียนแบบเราได้แล้วก็ไม่มี
ครับ อืม
อืม
ใครทำเหมือนเรา
อืมอืมอืม
อ่าเพราะว่าเป็นสูตรลับเฉพาะของเราก็คือ ใครมาทานแล้วลูกค้าประจำทั้งร้าน
สนใจเปล่า
สนใจครับ
อ่าอร่อยหมดเลยนะครับ
ผมผมขอหุ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ได้เลยครับผม
ที่เหลือพี่แปดสิบนะ
โอเคครับอาจารย์
เออ
สัญญานะ
สัญญาครับ
มือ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 เอาจับมือจับมือ shake hand shake hand
เอา
มือขวาไม่ใช่มือ
อันนี้
เอาละ
อันนี้เอาเซตเซตใหญ่เลยใช่ไหมครับมือนี้
ไม่ใช่
เอามาเลย
<laughs>
มือ
เลย
มือซ้ายมันไม่ใช่มันของปลอม
อันนี้ตกลงซื้อเซตใหญ่ของทางร้านเราใช่ไหมครับ
ต้องไปดูสถานที่ก่อน
อ่าโอเค
<laughs>
แต่ยังไงก็สัญญาใจแล้วไม่เป็นไร
ซื้ออยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นคนชอบกินของหวาน
ไม่ไม่ต้องห่วงคำว่าไพโรจน์พันล้านการันตีเจ้าของชิปปิ้งใหญ่ด้วยไม่ต้องห่วง
ครับ เออ อ่าต้องบอกไอติมร้านเราเนี้ยใครกินแล้วก็ติดใจเหมือนทุก
อ่า
อร่อย
คนอ่า
โอ้
อร่อยครับ
ที่ร้านเราเป็นอยู่ได้เพราะลูกค้าประจำหมดเลยครับ
ย แล้วสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยมันมีอ่าเขาเรียกอะไรนะมีพิเศษวันพิเศษไหมมีกิจกรรมอะไรไหมบางทีอ่ะ
ครับ เรามีมีมีจัดอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราก็จะมีโปรโมชั่นวันแม่อ่าพาแม่มาทานเราก็มีกระจับฉลากลด
มีใช่ไหมอ๋อ ครับ ครับ โอ้โห ตลอดเลยโอ้โหสุดยอด
อะไร มีเรามีจัดกิจกรรมอยู่ตลอดเหมือนกันครับที่ร้านเราครับ
สุดยอดครับผมครับอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลา
ครับ
เดี๋ยวเราจัดเมนูที่พูดมาเมื่อครู่นี้มารับประทานกันดีกว่า
ครับ อ่า
อ้าวของอร่อย
จัดไปเดี๋ยวสักครู่พบกันครับผมครับ
แต่ว่า
ครับ
หลากหลายสาระบันเทิงสนุกรื่นเริงบันเทิงสตอรี่ entertain สร้างสรรค์สิ่งดีบันเทิงสตอรี่คู่ใจแฟนแฟน ทริปออนทัวร์พาเที่ยวทั่วไทย โอทอมจัดให้ถิ่นไทยทั่วแคว้น อนุรักษ์งานประเพณี
ไม่ธรรมดาเลย
อันนี้เลย
เป็นไงอร่อยไหมครับตัวนี้เป็นชาเขียวนะครับ
เอาละชาเขียวแท้แท้เลย
อ่าเขาเรียกว่าเป่าปิงชาเขียวทำจากชาเขียวแท้ตัวนี้เป็นบิงซูมะม่วงนะครับเนี่ยตัวนี้ก็ทำทำเป็นทำจากรสนมนมนำเข้าอะครับ
แล้วเนี่ยแล้วนี่อะไร อืม
หอมมากเลยหอมชาเขียว
ไอพี่สั่งไปพี่สั่งอะไรมะม่วงนะโรตีเหรอ่ะ
ครับเดี๋ยวจะมีโรตีมาด้วยตัวนี้เป็นทำเราทำเป็นเซตกินคู่กันนะครับโรตีอบกรอบ
อืม โอ้โห นี่มันน้ำดอกไม้เฉพาะเลยเนี่ยของแท้นะเนี่ยกินมันอยู่
ครับ มะม่วงเราก็ใช้น้ำน้ำดอกไม้แท้เลย
หอมชาเขียวนี่ชาเขียวแท้เลยนะเนี่ย
ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเพิ่มรสชาติมันป๊อปเอาไหมเนี่ย
โอ้โหอย่างนั้นจัดเลยนะจัดเลยนะ
อรรถรสมากขึ้นพี่
เรามีซอสมะม่วงแล้วก็มี
จัดเลย
ใช
ซอสนมข้น
อันนี้รา
่
โอ้โห
ดด้วย
อ่าโอ้โห
นั่นแหละค่ะจะอร่อยพี่
เออ
เพิ่มรสชาติ
ไอ้นี้ก็เรียกว่าซอสอะไรอ่ะ
เป็นซอสมะม่วงทำจากน้ำมะม่วงดอกไม้ครับ
อ่าอ่าอ่าลองดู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 
ไม่เป็นไรชอบกินดิ
ไม่เป็นไรมันคนละอย่างกันมัน
อ๋อ
ครับ
คนละอย่างกันนะลองดู
ของอร่อยทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ครับ
ต้องมาให้ได้ครับ
เมื่อกี้พี่พิโรจน์บอกว่าวิปครีมที่เนี่ยสุดยอดใช่ไหมคะแตกต่างกับที่อื่นใช่ไหม
ผมอยากให้ทุก อยากให้ทุกคนลองมา
ครับ
ร้าน Snow ice by Fuse จังเลย
ลองลองลองตักใส่ปากฮะอืมอร่อยเงี้ย
ละลายในปากไหมคะ
รสชาติมันนุ่มจริงแบบ
นะไม่ว่าจะเป็นบิงซูมะม่วงข้าวเหนียว
โอ้โห
ค่ะ
มะม่วงอ่ามีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยน้ำมะม่วงปั่น
สุดอะแล้วเนี่ยแล้วนี่อะไร
ครับ ตัวนี้เป็นซอสนมครับ
นมนม
ซอสนมค่ะพี่อยากอยากเพิ่มความหวาน
เขาทำมาใส่นี่เหรอ
ใช่ครับ
นะคะ
หวาน
อืม
ใส่ลงไปได้
พอไหมครับหวานพอ
อืม
ลองราดดู
เป็นคนชอบหวานไหมนี่ครับ
จิ้ม
นี่คือ
นี่โรตัวนี้เป็นโรตีอบกรอบครับ
เนี่ยเรา
อุ้ยสุ่ดยอด
นี
โรตีนี่ต้องกินกับไอศกรีม
เลย อื
แล้วจะอร่อยมากเลย
ม
โรตีอบกรอบไม่ใช่วอฟเฟิลนะครับลูกค้าหาว่าเป็นวอฟเฟิลแต่ว่า
อืม
ใช่
เราใช้แป้นแป้นของวอฟเฟิลทำอ่าแม่พิมพ์นะครับ
อ่าโอ้โหสุดยอดเลย
แต่มันคล้ายๆเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ใช่
ใช้เครื่องทำ
ใช่ครับ
หน้าตาเหมือนวาฟเฟิลแต่เป็นโรตี
ครับ
อื
อ
ม ท่านผู้ชืม
ม
ตักตักตัก
ไม่ธรรมดา
โอ้โห
อือหือ
อืม
แต่ว่า
อร่อย
ท่านผู้ชมไม่มาก็ถือว่าอดต้องลองดู
อร่อย ต้องมา
จะจะเอาให้หมดแบบว่าไม่เหลือบอกว่าซากเลยใช่ไหม
เดี๋ยวมันขาดความรู้สึกของบันเทิงลิ้นเนี่ยชิมรสเนี่ยมันสุดยอดจริงฮะเนี่ย
อร่อยใช่ไหม นี่ ทุกท่านมาคือต้องกินหมดคือแบบไม่เหลือ
แล้วอย่างนี้
ใช่ฮะ
มีรับไปออกงานนอกด้วยไหมอ่ะ
มีมีบ่อยมากเลยครับตอนนี้ใช่เรามีเรามีจัดแบบจัดบูธข้างนอกด้วยบางทีลูกค้าสนใจอย่างเงี้ยครับก็เราก็ไปจัดบูธ
อ๋อเหรอโอ้โหท่านผู้ชม อืม ดีมากเลย
คือไปวางถึงที่เลยเราก็จะเป็นถ้วยคัพเล็กๆนะครับอ่าใส่แบบกลับบ้านอะไรเงี้ยลูกค้าก็จะเลือกรสชาติได้
โอ้ โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอ้อย่างนี้อย่างนี้จัดไปท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าอยากจะไปออกบูธอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ออกงานอีเวนต์ได้เลยนะครับผมใครสนใจก็ราคาพิเศษนะครับราคาพิเศษติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
งานอีเวนต์ได้เลย โอ้
หลากหลายสารบันเทิง สนุกรื่นเริงบันเทิงสตอรี่ entertain สร้างสรรค์สิ่งดี
ช่องมาเจ
คือจะกินเข้าไปมันทำ
บันเทิงสตอรี่คู่ใจแฟนแฟ
ทำจากนมมะม่วง
น
โอ้โห
บันเทิง
อร่อยไหมฮะ
พอเรารับประทานแล้วสุดยอดมากเลย
อร่อยไหมครับอร่อยไหม
อร่อย
โอ
ครับผม
มากเลยครับ
ไม่ธรรมดาจับมือดิ
้
อร่อยจริงๆครับ
อันนี้อันนี้เป็นยังไงอันนี้เป็นอะไรพยานทำไงพยาน
ก็เป็นพยานว่าการันตีว่าร้านนี้อร่อยจริง
ก็ก็มาอีกหนึ่งมือดิมาอีกหนึ่งมือเป็นสาม
สองเลยได้ไหมอ่า
อ่า นะครับแน่นอนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราต้องซื้อแน่นอนนะครับ
ครับ
ครับผม
ผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าครับมาถึงช่วงท้ายนะครับอ่าน้องฟิลกิติกรจะฝากอะไรกับถึงผู้ชมครับผม
ครับ ครับก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะครับที่เขาเรียกว่าสนใจนะครับที่อยากจะอ่ามาทานบิงซูอร่อยๆของร้านเรานะครับก็ร้านเราตั้งอยู่ที่ปากซอยแบริ่ง
ครับ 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 ครับ
สามสิบเอ็ดทับหนึ่งนะครับอยู่ที่ถนนแบริ่งนะครับ
ครับผม อ่า ครับผมครับ
ถ้ามา อ่าฝั่งสุขุมวิทก็สุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับถ้ามาจากอ่าถนนศรีนครินทร์ก็เข้าซอยแบริ่งมาเลย
ครับผม อ่า
ร้านเราจะอยู่กึ่งกลางนะครับ
ครับผม
ระหว่างถนนสุขุมวิทกับถนน
ครับ ฝากเบอร์โทรได้เลยครับ
ศรีนครินทร์นะครับก็ใครที่สนใจนะครับสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทร
อ่า อ่า
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง สาม แปด หก สาม หก นะครับเราก็จะ
ครับ หรือไม่ก็ที่ไลน์
ถามสอบถามได้
Facebook นะครับเข้ามาชื่นชมกันได้
ครับ ครับผมก็สามารถติดต่อได้เลยครับ
อ่า
Snow ice by Fuse ภาษาอังกฤษเลยนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
search ดูได้นะฮะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องฟิวมากนะ
ครับ ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณ
ผม
ผมครับ
ครับ
ครับในนามของมูลที่พระศิวลีศิลปินดาราสายบุญนะครับในโครงการเนี่ยก็มีโครงการจัดสร้างพระพุทธรูป
ครับ ครับ
สมเด็จพุทธวรมหาบุญบารมีปางเสวยมุสุข
ครับ
ประจำวันเกิดนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เลยถือโอกาสนำพระพุทธรูปนะครับปางนาคปกเนี่ย
ครับ
สมเด็จพุทธวรมหาบุญบารมีเนี่ย
ครับ
ซึ่งผ่านพิธีพุทธาภิเษกมากว่าหกร้อยวาระนะ
ครับ
ให้น้องฟิลนะครับให้เป็นมงคลให้เป็นสิริมงคล นะฮะเพราะว่าน้องฟิลเราเป็นพระเอกศิลปินดาราสายบุญต้องมีสิ่งมงคลนะครับ
ครับ
ให้ไว้เลยครับผมมอบให้
โอ้สาธุครับขอบคุณมากๆ
สาธุครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วลองถือดูหนักไหม
อุ้ย
<laughs> สุดยอดไหมล่ะอ่าอันนี้ข้างในเนี่ยเป็นประจำวันเกิดนะครับทุกวันด้วยนะครับ
หนักมากครับหนักมากเลยนะครับ ครับ โอ้โหสวยงามมากครับสวยงามมากครับ
แล้วมวลสารก็มี นะครับแร่เรียบร้อยนะครับ
ครับ เป็นเกียรติมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ
ครับ
เอามาวางไว้ที่ร้านอ่า
ครับผมครับ
ครับ
หลากหลายสาระบันเทิง สนุกรื่นเริงบันเทิงสตอรี่ entertain สร้างสรรค์สิ่งดีบันเทิงสตอรี่คู่ใจแฟนแฟน